แนทสุดกลั้นน้ำตา เล่าปัญหาชีวิตถูกยึดบ้าน ส่งตายายกลับต่างจังหวัด แนท อนิพรณ์เปิดใจ ต้องบอกเลยว่าสวยเก่งครบเครื่องสำหรับนางงามนักแสดงสาวชื่อดัง แนท อนิพรณ์เฉลิมบูรณวงศ์วัย ยี่สิบแปด ปี ซึ่งปัจจุบันเธอโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง มีผลงานการแสดงออกมาให้แฟนๆได้ติดตามชมกันมากมายเลยทีเดียว ล่าสุด สาวแนทก็ได้มาร่วมพูดคุยเรื่องราวต่างๆในชีวิต ผ่านรายการแฉ ที่มีบางช่วงบางตอนเล่าทางน้ำตาว่า ต้องเผชิญกับปัญหาหนี้สินที่ไม่ได้ก่อไว้ ทำงานอย่างหนักเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้ แต่ก็ไม่ไหว ต้องให้เจ้าหนี้ยึดบ้าน และให้คุณตาคุณยายกลับบ้านที่ลำปาง ส่วนแนทก็ไปเช่าห้องอยู่ เมื่อก่อนก็ไม่มีบ้านอยู่ได้ สุดช้ำบ้านหลังที่โดนยึด เป็นบ้านหลังแรกที่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองอีกด้วย แต่ไม่เป็นไร เรามีลู่ทางออกอยู่แล้ว ผู้ใหญ่ให้งานเรา ทุกปัญหามีทางออกอยู่แล้ว หนูเป็นคนไม่ยึดติด หนูโอเคมาก หนูไหวเริ่มใหม่ได้ เรามีความสามารถมีหน้าที่การงาน ขอบคุณทุกคนมากที่เป็นห่วง หนูเริ่มใหม่ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวแนทนะคะ สู้ๆค่ะ